สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจโรงเรียนสอนขับรถอุดรธานียูเซฟโนนสูงด้วยนะคะแหมหลายกล้องมากเลยตื่นเต้นค่ะแล้วก็แฟนรายการ VJ เจี๊ยบนะคะ ทางโฮมเคเบิลทีวีอุดรธานีค่ะ ช่องโฮมออนแอร์นะวันนี้ค่ะ เจี๊ยบจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบุกที่โรงเรียนสอนขับรถอุดรธานียูเซฟโนนสูงค่ะ มาทำอะไรน่ะเหรอคะ มาเรียนขับรถกันดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะขั้นตอนต่างๆนะคะสำหรับท่านที่อยากจะเรียนขับรถนะขับรถยังไม่เป็น จะเป็นรถยนต์ก็ดี รถจักรยานยนต์ก็ดีนะคะ ฟังทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับแฟนเพจของเรานะ ต้องบอกว่า ดูตอนนี้ค่ะ ดูคนสวยไม่สวยก็ต้องบอกว่าสวยนะคะ ดูวันนี้นะคะ มีลุ้นรับรางวัลด้วยนะคะ มีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ด้วยนะสำหรับท่านที่คอมเมนต์หรือว่านะมากดไลค์เพจของเรากดแชร์การไลฟ์สดของเราอยู่ตอนนี้ลุ้นรับรางวัลด้วยนะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านไหนที่ยังขับรถไม่เป็นนะคะ อยากจะเรียนขับรถที่นี่ก็มาได้เลย ที่โรงเรียนของเราค่ะ เปิดสอนทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ จะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะในส่วนของ ขั้นตอนต้องบอกว่าเป็นขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การอบรมนะคะ อบรมต่างๆนะคะสำหรับท่านที่มาเรียนนะ เราก็จะมีขั้นตอนแหละว่าเราต้องเข้าอบรมคือการเรียนรู้ทฤษฎีเบื้องต้นก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติจริง แล้วก็การสอบ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านในจริง ๆ สดๆตอนนี้เลยค่ะว่าท่านไหนที่กำลังอยากจะเรียนขับรถอยู่นะคะ ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คุณนะ ที่โรงเรียนของเราครูของเราหน้าตาดี เจ้าของเรานะคะ ผู้จัดการของเราที่นี่หล่อมาก ต้องบอกว่าผู้จัดการเราหล่อจริง ๆนะคะ แล้วก็ใจดีด้วยเนี่ย บางท่านนะคะมานะ มื้อกลางวันนี่เรามีเลี้ยงด้วยนะ มีเครื่องดื่มมีอาหารโอ้เยอะแยะเลยนะคะ และสำคัญนะคะ ของรางวัลนะสำหรับแฟนเพจของเราย้ำนะคะ ว่าแฟนเพจของเราท่านที่กำลังรับชมอยู่ท่านไหนที่เม้นเข้ามาคนแรกตอนนี้ มีของแจกด้วยนะ ท่านที่เม้นตอนนี้นะคะกำลังดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ค่ะ เรามีของแจกคุณเลยนะ ของแจกเป็นอะไร กุญแจรถคันไหน ไม่แน่ใจนะของแจกเราจะเป็นอะไรนะคะ เม้นคนแรกนะ เม้นคนแรกติดต่อรับของรางวัลกับเราเลย มาไหม มีไหม มีมาแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวเราติดต่อรับของรางวัลกับเราได้นะคะมีของรางวัลให้แล้วก็ตอนนี้เราจะเห็นว่าหนุ่มหล่อ วันนี้มาสุขสันต์วันเด็กย้อนหลังหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้ก็เป็นลูกค้าของเรานะคะที่มาติดต่อแล้วจะมาเรียนวันไหนนะคะพ่อมาพรุ่งนี้มาสอบเอามาสอบนะคะเนี่ยแหละค่ะจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นไหนๆที่ยังไม่มีใบขับขี่หรือว่าอยากจะขับรถเป็นมาเลยนะคะอุ้ยหลายกล้องมากพิธีกรของเรางงนะคะอย่าลืมนะคะท่านแรกอย่าลืมนะย้ำว่าของรางวัลนะคะเดี๋ยวติดต่อรับของรางวัลกับเราได้เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าพ่อขาที่ยังไงก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องข้างในพ่ออย่าลืมนะว่ามีลูกมีหลานนะให้เข้ามาดูในเพจของเราเห็นนะพ่อสองคนบอกเลยติดต่อรับของรางวัลเลยนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามเจ๊มาเลยแล้วกันเนาะมาดู ห้องนี้เหรอ ห้องเบอร์3อันนี้ก็เบอร์2อันนี้ก็กำลังเรียนอยู่อันนี้ก็เรียนอยู่แล้วเข้าห้องนี้ก่อนได้ไหมหรือว่าห้องไหนก่อนอันนี้พื้นฐานใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจค่ะว่าเปิดหรือดันหรือผลักหรือเลื่อนดันใช่ไหมคะมา โอ้ยพิธีกรน่ารักจังโอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะเมนนี้แจกของรางวัลโอ้ย เมนนี้แจกของรางวัลเลยนะคะบอกว่าพิธีกรน่ารักจังอันนี้ขออนุญาตนะคะจาก Home Cable TV นะคะแล้วก็จากเพจของเราด้วยโรงเรียนสอนขับรถนะคะเราขออนุญาตเข้ามาดูในส่วนของห้องนี้หน่อย นะคะห้องนี้จะเป็นห้อง
ห้องเรียน simulator ครับ
เรียนคือทฤษฎี
ทฤษฎีครับผมก่อนที่จะขับรถจริงก็จะต้องเรียน
ค่ะ
simulator ก่อนเป็นชั่วโมงแรก
ค่ะ อ๋อเป็นชั่วโมงแรกเราก็จะเริ่มเรียนจากห้องนี้ก่อนวันนี้เราก็จะมีโหยนักเรียนของเราน่ารักทุกคนเลยเนาะ <laughs> บอกว่าพี่เข้ามาทำไมเนี่ยกำลังเรียนอยู่เข้ามาทำไมนะคะอันนี้ก็เป็นการเรียนเบื้องต้น
เป็นการเรียนเบื้องต้น
เป็นทฤษฎีให้เราได้รู้จักก่อนว่าเราจะ
อุปกรณ์ในรถมีอะไรบ้าง ก่อนเช็ครถประจำวันก่อนที่จะเคลื่อนรถเช็ครถก่อนออกเดินทางมีอะไรบ้าง
อ๋อ ค่ะก็จะต้องมาเรียนรู้ก่อน
ครับเรียนรู้ก่อน
ให้รู้ว่าอ๋อต้องเป็นแบบไหนนั่งในรถมีอะไรบ้าง
ใช่
อย่างแรกล่ะคือมีพวงมาลัย
โอ้ครับผม
<laughs> ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้อง ทฤษฎีก็เรียนรู้ก่อนเนาะ
ห้องทฤษฎีครับ ใช่ฮะ
เนี่ยแหละค่ะแฟนเพจของเรานะคะท่านไหนที่อยากจะเรียนขับรถนะคะอันนี้จะเป็นทั้งสอนทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์เราก็จะเรียนแบบเดียวกันหมดนะคะท่านไหนที่มาเรียนแล้วมีลูกมีหลานก็บอกต่อเลยว่ามาเรียนที่นี่มีค่าแนะนำด้วยนะอย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนที่เมนเข้ามาตอนนี้นะคะเมนเข้ามาปุ๊บนะคะเรามีของรางวัลให้ด้วยนะคะอ่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ครูโต้ง
ครับ ครับผม
หนุ่มหล่อของเราครูที่บอกว่าหล่อที่สุดไหม
อ๋อ เอานิดหน่อย
นี่ <laughs> ไม่ปฏิเสธเลยนะคะหล่อนิดหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้สอน
อ๋อนิดหน่อย ครับขอบคุณ
นะคะให้สอนนักเรียนต่อนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอันนี้นะคะ
ต่อกันถึงไหนล่ะ
ไปมาต่อครูโต้งก็บอกว่ามาต่ออ่ะ
น้ำ
เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำสีกระจก
มา
แก้วน้ำสะอาดเกินก็พอ
จริงๆแล้ว ทีมงานเราเยอะนะคะจริงๆทีมงานเราเยอะมากเลยนะกล้องเราก็เยอะมากเลย ทุกมาทุกช่องค่ะตอนนี้มาทุกช่องนะทุกช่องทางเลยห้องอบรมห้องนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นห้องอบรมนี่คือเป็นห้องเดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่มีคนอยู่เลย ไม่มีคนอยู่เลย อ๋อพักเบรก ก็จะเป็นห้องอบรมนะคะอันนี้เป็นห้องอบรมของเราอันนี้อบรมก่อนที่จะลงภาคสนามไหม นะคะหรือไม่ก็อาจจะห้องนี้นะคะสำหรับท่านที่ เรียนรู้ทฤษฎีเบื้องต้นแล้วเราก็อาจจะเข้าไปในส่วนของห้องอบรมเตรียมตัวที่จะลงใช่ไหมที่จะลง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสวัสดีค่ะ เสียงต้อนรับนี่ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ดึงเรามาต่อดีกว่า อ่ะเมื่อสักครู่เป็นในส่วนของห้องอบรมแล้วนะคะโซนด้านหน้าของเราค่ะเดี๋ยวตามมาดูนะคะบางท่านอาจจะแบบโรงเรียนของเราอยู่ตรงไหนนะคะโรงเรียนสอนขับรถอุดรธานียูเซฟโนนสูงเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะคุณสามารถที่จะมาได้ง่ายๆถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นหาง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่นี่ค่ะเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะคะสะดวกในเรื่องของการเดินทางหรือถ้าท่านไหนไม่สะดวกนะคะถ้าท่านไหนไม่สะดวกในการเดินทางโรงเรียนของเรานะคะมีบริการรถรับส่งด้วยและสำคัญนะคะโปรโมชั่นต่างๆเรามอบนะคะให้คุณเนี่ยโปรโมชั่นแต่ละสัปดาห์ต้องรอลุ้นในแต่ละเดือนด้วยนะ คุณต้องรอลุ้นได้เลยนะว่าแหมมีโปรโมชั่นส่วนลดของแจกของแถม แทบจะมาเรียนฟรีอ๋อถ้าพูดถึงเรื่องเรียนฟรีนะคะ ทางคุณมดของเรานะคะ บอกว่า มีทดลองเรียนฟรีด้วยนะคะสำหรับแฟนเพจของเราที่กำลังรับชมอยู่หรือว่าแฟนรายการ VJ เจี๊ยบรับชมอยู่ท่านไหนนะคะที่อยากจะมาทดลองเรียนฟรีเรามีนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนี้อยู่นะคุณสามารถมาทดลองเรียนฟรีกับเราได้30 นาทีเลยทีเดียวนะท่านที่อยากจะขับรถเป็นเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของสนามของเราหน่อยนะคะเราจะไปดูในส่วนของสนามหน่อยว่าสนามของเราเนี่ยก็ได้มาตรฐานและที่สำคัญนะคะวันนี้ มีนะคะมีแขกด้วยนะคะที่มาขออนุญาตใช้พื้นที่สนามในส่วนของการ test ต้องบอกว่า test บอกว่ายังไงดี test เพื่อการขับขี่นะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะซึ่งวันนี้นะคะมีทีมหนุ่มหล่อบิ๊กไบค์ด้วยนะดูจากรถแล้ว ต้องหน้าตาดีด้วยนะคะอันนี้ก็จะมาเหมือนกับแบบมาอบรมหรือว่ามา test ในส่วนของการใช้สนามนะคะเพื่อโครงการหรือว่าการขับขี่ที่ปลอดภัยนะถ้าพูดถึงโครงการของเราค่ะ ตอนนี้นะคะทางโรงเรียนของเรามีโครงการนะคะ USAFE โครงการ USAFE ขับขี่ปลอดภัยนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะที่เรานะคะทางโรงเรียนของเราเนี่ยแหละค่ะจะไปตะลุยนะคะไปตะลุยแทบจะทุกสถาบันเลยล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งไปมอบนะคะในส่วนของหมวกกันน็อก แล้วก็มอบในส่วนของ ส้มด้วยนะคะของรางวัลต่างๆให้กับน้องๆมาเมื่อวานนี้ที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาใช่ไหมคะเมื่อวานนี้นะไปมอบมาแล้วแล้วโครงการของเรานะคะยังมีต่อเนื่องค่ะตอนนี้แฟนเพจของเรานะคะถ้ามีลูกๆน้องๆหลานๆนะคะหรือท่านไหนที่มาเรียนกับเราแล้วคุณแนะนำนะคะแนะนำแจ้งได้เลยบอกลูกๆหลานๆได้เลยว่าเนี่ยตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับน้องๆด้วยนะคะที่จะไปเรียนนะคะอยากจะขับรถเป็นอยากจะขับทั้งมอเตอร์ไซค์บางท่านก็อาจจะขับยังไม่แข็งนะยังไม่เก่งยังไม่รู้ว่าเราจะต้องขับยังไงหรือว่าจะเป็นรถยนต์ก็ดีนะคะตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็อย่างวันนี้เราก็มีน้องๆมาสอบด้วยนะมาอบรมต้องบอกว่ามาอบรมเพราะว่าเราจะมีสอบวันพรุ่งนี้กันเนาะมีมาอบรมด้วยหลายท่านเลยทีเดียวแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นหน้าตาน้องๆเลยนะคะว่า หน้าตาน้องๆเขาเป็นยังไงบ้างนะมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะก็ฝากไว้หน่อยละกันนะคะสำหรับ ท่านไหนนะคะที่มีบุตรหลานมีลูกๆหลานๆที่ยังไม่มีใบขับขี่นะคะรีบๆทำไว้เลยนะคะต้องรีบๆทำไว้เลยละกันเนาะแล้วก็ที่นี่เราสอนทุกอย่างสอนทั้งเรื่องของมารยาทการขับรถด้วยนะคะบางทีขับรถเนี่ยไม่มีมารยาทนะบางที่อาจจะแบบ ไม่ได้เน้นเรื่องนี้แต่ที่นี่นะรับรองว่าน้องๆหรือว่าท่านไหนที่มาเรียนที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าขับรถแบบมีมารยาทแน่นอนเพราะว่าที่นี่เราจะสอนทุกอย่างเลยนะคะสอนทุกอย่างจริงๆสนามฝึกหัดขับของเราก็ได้มาตรฐานนะคะอย่างที่เห็นนะคะได้มาตรฐานจริงๆนะคะจนเรามีแขกที่จะมาขอใช้สนามของเราทดลองในการในส่วนของโครงการขับขี่ปลอดภัยด้วย นะคะอย่างที่เห็นค่ะอย่างที่เห็นนะคะได้มาตรฐานแล้วก็กว้างด้วยนะคะกว้างมากๆนะคะวันนี้อาจจะดูเงียบเหงานิดนึงนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนของเรานะคะที่โรงเรียนสอนขับรถของเราเนี่ยค่ะมีนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะ บิ๊กไบค์นะอุ้ยแพงมากเลยอ่ะอยากจะนั่ง นะคะอยากจะนั่งไม่ได้ก็ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เนี่ยแหละค่ะก็มาขอใช้พื้นที่ในส่วนของสนามของเราด้วยนะอย่างที่เห็นนะคะสนามฝึกหัดขับจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือจะเป็นรถคันไหนๆนะคะรุ่นไหนนะ จะเป็นคันใหญ่ๆนะคุณก็สามารถที่จะมาได้เลยนะคะมาเรียนที่นี่นะคะเรียนง่ายได้ใบขับขี่เลยนะคะสำหรับที่โรงเรียนสอนขับรถอุดรธานียูเซฟโนนสูงของเรานะคะมาเรียนที่นี่ง่ายครูก็สอนแบบต้องบอกว่าดูแลเราอย่างใกล้ชิดนะคะดูแลเราอย่างใกล้ชิดด้วยรถแต่ละคันของเรานะคะเดี๋ยวเราจะพานะคะพาคุณผู้ชมนะคะพาแฟนเพจของเรานะคะขึ้นรถด้วยนะคะจะมีการสอนนะสอนขับเนี่ยแหละค่ะว่าขับแบบไหนออกถนนยังไงบ้างนะคะแล้วก็รถของเราแต่ละคันนะเรามีระบบ safety ความปลอดภัยทุกคัน นะคะยังไงก็เดี๋ยวอย่าพลาดนะช่วงหน้านะคะเราจะมีพานะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นรถเลยนะขึ้นรถไปดูว่าครูของเราสอนเป็นยังไงบ้างอย่างเมื่อสักครู่ที่เราเห็นในห้องเมื่อสักครู่นะคะก็จะเห็นว่าครูเราก็จะสอนต่อให้คุณมาเรียนแค่คนเดียว นะคะอย่างวันนี้มีมาคนเดียวนะครบกำหนดแล้วว่าอ๋อวันนี้จะต้องเข้าอบรมคนเดียวโรงเรียนเราก็สอนค่ะนะคะไม่ใช่ว่าต้องรอมาเป็นกลุ่มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียนกับเราเรียนขับรถกับเรานะคะคุณสามารถที่จะชวนเพื่อนเลยชวนเพื่อนมาหลายๆคนนะคะก็แจ้งได้เลยว่าเนี่ยไม่สะดวกมาค่ะหนูไม่มีรถนะคุณก็สามารถโทรมาได้โทรมาแล้วก็เรามีบริการรถรับส่งด้วยนะคะคุณอยู่ตรงจุดไหนหรือสะดวกไปขึ้นที่ บิ๊กซีจะเป็นหน้าราชภัฏนะคะหรือคุณสามารถแจ้งได้นัดกันได้นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา ก็สามารถที่จะแจ้งแล้วก็นัดได้ว่าพี่มารับหนูตรงนี้หน่อยนะหนูไม่มีรถนะคะก็สามารถที่จะบอกกับทางโรงเรียนของเราได้ที่นี่นะคะดูแลคุณอย่างใกล้ชิดดูแลคุณเหมือนกับลูกหลานคุณจริงๆเลยมาเรียนนี่เราก็จะสอนทุกอย่างสอนจนคุณเป็นนะคะจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดาเพราะบางที่หลายท่านอาจจะบอกอุ้ยยากอะไม่อยากเรียนแต่ที่นี่เราจะสอนให้คุณเป็นนะคะเกียร์ออโต้คุณก็ต้องขับได้เกียร์ธรรมดาคุณก็ต้องขับได้เผื่อว่าที่บ้านมีรถหลายคันนะคะมีรถหลายคันก็ต้องขับให้เป็นทุกคันแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์เองนะคะไม่ใช่ว่าขับรถเป็นแต่มอเตอร์ไซค์ขับไม่เป็นอันนี้คุณก็ต้องมาเรียนไว้นะคะเป็นความรู้เผื่อว่ามีอะไรฉุกเฉินก็ช่วยได้นะอ่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าครูของเราพร้อมหรือยังนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนแล้วยัง อ่ะทำไมไม่บอกพิธีกร จริงๆต้องบอกพิธีกรนะคะเสียงดังไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่ในรถ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรถนะคะซึ่งเป็นการสอนขับ ก็น่าจะเป็นขับรถคือตอนนี้ออกมาถนนใหญ่แล้ว นะคะออกมาถนนใหญ่แล้วตอนนี้ก็นักเรียนของเรานะคะเป็นคนขับแล้วก็รถของเรานะคะระบบ safety ของเราทั้งสองฝั่งเลยนะก็จะมีเบรกฝั่งครูของเราก็จะมีเบรกด้วยนะคะ มีเบรกนะคะแล้วก็ฝั่งคนขับของเราก็จะมี อันนี้เราก็ นักเรียนของเรานะคะบอกตื่นเต้นนิดๆตื่นเต้นนิดๆนะคะ
ออกได้ออกเลยนะ ออกไม่ได้ก็อยู่นี่ก่อนนะฮะเปิด
ค่ะออกไม่ได้ก็อยู่ก่อนนะคะ
เปิดไปก่อน เติมไปเลยที่เรา
รถเราก็ใหม่นะคะรถนุ่มเบาะนุ่มด้วยเกี่ยวไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวเอาฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจของเรานะคะ
อย่าบังกระจกผมนะ
แฟนเพจของเรานะคะแฟนเพจของเราถ้านะคะตอนนี้นะท่านดูอยู่นะคุณแชร์ไปนะแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยนะคะแชร์3ครั้งนะติดต่อรับ ของรางวัลเช่นกันแล้วก็ ผู้จัดการของเรานะคะใจดีค่ะบอกว่าให้ติดต่อมาได้เลยสำหรับท่านไหนที่ดูอยู่แชร์นะคะแชร์ไปเลยแชร์ไลฟ์สดของเราเนี่ยค่ะครบ3อันนะคะ3แชร์นะคะแชร์ไลฟ์สดของเรา3แชร์นะ ติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะแชร์ยังแชร์แชร์แม่แชร์เด้อจ้าเด้อแชร์ค่ะแชร์ <laughs> เดี๋ยวก่อนต้องขออภัยด้วยนะคะจะทำให้นักเรียนของเราเสียสมาธิหัวเราะได้นะคะหัวเราะได้นะแต่มองถนนด้วยนะคะกรุณามองถนน นะอ่ะอันนี้ออกมาถนนใหญ่แล้วนะ คือจริงๆเจ๊บเองก็ได้ใบขับขี่จากที่นี่ละค่ะ
ทีนี้เราจะได้ยูเทิร์นข้างหน้านะฮะสะพานลอยสองเติมคันเร่งให้นิดนึง เติมคันเร่งเลย มีรถอยู่ด้านขวามือไหม ไปเปลี่ยนไปอยู่ช่องด้านหน้าให้สัญญาณไฟนะครับเติมคันเร่งให้น้อง เร่งไปเลย เอาขาไปเบรกก่อนนะเราจะยูเทิร์นสัมผัสเบรกไว้เบรกไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ชิดเข้าไปให้มากที่สุดนะ เดี๋ยวเราจะเตรียม
เหรอคะเมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยนะคะสัญญาณเราหายค่ะสัญญาณเน็ตไม่ชัดแต่ว่าสัญญาณใจเราชัดนะคะทักทายแฟนเพจของเราทุกท่านเลยนะคะที่เมนเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะต้องขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้ตอบนะคะเพราะว่าเมื่อกี้สัญญาณเราขาดหายไปค่ะเราก็กลับมาถึงโรงเรียนเราปลอดภัยแล้ว ต้องบอกว่ากลับมาถึงปลอดภัยแล้วนะคะเรามาถามความรู้สึกนะคะของนักเรียนเราหน่อยละกันว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มี3คนพ่วงไปด้านหลัง นะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเรามีไลฟ์สดด้วยออกจอด้วยออกกล้องด้วย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะครูสอนที่นี่
ก็สอนดีค่ะแล้วก็รู้เทคนิคการขับรถนะคะค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่ตอนกลับรถเนี่ยกลัวไหมคะ
ก็ ไม่ค่อยกลัวเท่าไรค่ะ <laughs>
จะบอกว่าคือไม่ต้องถามว่ากลัวไหมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมีเพื่อนร่วมในรถหลายคนนะอ่ะยังไงแล้วก็วันนี้ขอให้มีความสุขกับการเรียน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้พวกเรานะคะได้ขึ้นไปเก็บภาพบรรยากาศนะคะได้เป็นตัวอย่างให้กับแฟนเพจของเราสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเรียนนะคะยังไงต้องขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะมาเรียนขับรถกับเรานะคะจะเป็นรถยนต์หรือว่าแมงกะไซเนี่ยแหละค่ะคุณสามารถที่จะมาเรียนกับเราได้เลยนะคะขับรถไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะที่นี่นะคะให้คุณขับเป็นได้แน่นอนเป็นทั้งเกียร์ออโต้เป็นทั้งเกียร์ธรรมดานะคะท่านไหนสนใจแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะ add เฟซ add ไลน์เราไว้ก่อนก็ได้นะคะนะอ่ะก็ยังไงแล้วก็ท่านไหนที่สนใจหรือว่าท่านไหนที่แชร์ไปแล้ว3แชร์ติดต่อรับของรางวัลกับเราได้นะคะหรือว่าท่านไหนที่แชร์ไปแล้ว3แชร์นะคะคุณมีเพื่อนมีน้องๆมีลูกมีหลานที่จะมาเรียนกับเรานะคะเรียนขับรถกับเราก็รับส่วนลดได้เลยนะคะเราให้คุณจริงๆนะคะแชร์ไปแล้วเรามีของรางวัลให้คุณจริงๆบางทีเราอาจจะตอบช้านะคะเพจของเรานะคะอาจจะตอบช้าเพราะว่าแอดมินของเราทำงานนะคะตอนนี้เราหาแอดมินอยู่นะคะท่านไหนสนใจก็บอกได้นะว่ามาเป็นแอดมินเพจให้เราได้นะคะก็ขอบพระคุณแฟนรายการนะคะแล้วก็แฟนเพจของเราด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเบรกกันก่อนนะคะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยเมื่อสักครู่สัญญาเราหายไปนะคะดูไม่ทันตรงไหนนะคุณสามารถจะไปย้อนดูในไลฟ์สดก่อนหน้านี้ของเราได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกับ ผู้บริหารของเรานะคะมาพบกับผู้จัดการหนุ่มหล่อนะคะหุ่นดีมากใจดีมากด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดถึงโครงการนะคะยูเซฟขับขี่ปลอดภัยนะโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ารอติดตามนะคะ
จริงเปิดตัวนั้นแล้วมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ขึ้นมาเขาจะมี safety ของเขาอยู่นะฮะ safety ก็อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้มือเนี่ยเปิดก่อน มันจะถ้าเกิดเราลงเกียร์ก็จะรู้ตัวนี้นะฮะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะฮะเราก็จะเอาตัวนี้นะทำ เราจะรู้ได้ช่องไหนเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงนี้อยู่ช่องไหนนะฮะเขาจะมีลูกศรบอก ลูกศรบอกแบบนี้ บางเครื่อง ก็อยู่ตรงนี้เราก็จะดูลูกศร นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาอันแรกนะครับอันแรก B wagon ของเรา B wagon เดี๋ยวดูเอกสารตามเลยนะครับ B wagon ของเราคืออันดับหนึ่งก็คือ B ก็คือระบบเบรกนะครับเบรกเรามาดูหน้าตาน้ำมันเบรกของเราก่อน นี่คือหน้าตาของน้ำมันเบรกของเราจะเป็นแบบนี้ นะครับ น้ำเบรกของเราเราก็จะดูมีระดับให้เห็นเช่นกัน ถ้าเกิดว่าน้ำมันเบรกต่ำถึงเย็นนี่เราก็จะเติมขึ้นมาถึงระดับ แต่ถ้าน้ำมันเบรกหมดปุ๊บ รูปสัญลักษณ์ของรูปเบรกมันจะโชว์ขึ้นคือระบบเบรกเท้าเรามีปัญหาแล้วนะครับ น้ำมันเบรกของเราจะมีอยู่2เบอร์ ที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือDOT 3แล้วก็DOT 4 DOT 4คือน้ำมันเบรกคุณภาพสูงนะครับDOT 3คือ ระบบเบรกธรรมดา นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ารถเราเติมเบอร์อะไรเราจะดูตรงนี้ นะครับตรงฝานี่เขาจะเขียนว่าDOT 3อยู่ นะครับ นี่ นั่นเขียนเล็กๆมันจะเขียนว่าDOT 3มันจะเห็นเลข3หรอกนะDOT 3ก็DOT 4เติมตรงนี้ให้ถึงระดับ นะครับ ตัวนี้ข้าม B ก็คือเบรกต่อไปก็คือ E นะครับตัว E ของเราก็คือ Electric Safety Electric Safety ก็คือระบบไฟฟ้ารถยนต์ทั้งหมดนะครับระบบไฟฟ้ารถยนต์ทั้งหมดของเราเนี่ย หัวใจของระบบไฟฟ้ารถยนต์คืออะไรนะ ไดอะไรนะ ไดชาร์จนะครับมันคือไดชาร์จหน้าตาของเขาคือแบบนี้ นี่คือไดชาร์จ นะฮะ ก็จะทำงานด้วยสายพาน นะครับพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บนะครับ สายพานก็จะหมุน ทำให้ไดชาร์จเนี่ยปั่นไฟนะครับส่งให้แบตเตอรี่เนี่ยเก็บประจุไฟเอาไว้ ส่งให้รถยนต์ทำงานทั้งหมด นะครับอันนี้คือหัวใจของเขานะครับก็คือไดชาร์จไฟรูปแบตเตอรี่จะโชว์ขึ้นขณะเราขับรถอยู่เราต้องหยุดรถเพราะมันเป็นไฟอันตรายคือไฟห้าม คือไดชาร์จเรามีปัญหาไฟมันไม่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่แล้ว นะครับ ทีนี้ไดชาร์จเสร็จก็มาดูอุปกรณ์ไฟฟ้าของรถยนต์ก็จะมีไฟหน้าไฟอะไรเราก็ไปเปิดเช็คนะฮะส่วนดูแบตเตอรี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบไฟฟ้าเช่นกัน แบตเตอรี่จะมี2ขั้ว จะมีขั้วบวกและขั้วลบ นะฮะเราก็จะถอดเวลาถอดแบตเตอรี่ให้ถอด ขั้วลบก่อน แล้วค่อยถอดขั้วบวก แบตเตอรี่ของเราก็จะมีอยู่2แบบ มันมี3แบบนะฮะแบบแรกก็คือแบบแห้ง แล้วก็แบบน้ำแล้วก็แบบกึ่งแห้งแล้วก็กึ่งน้ำเช่นกัน นะครับ ให้เราเติมน้ำเข้าไปในนี้นะฮะน้ำกลั่นนะฮะเราเติมไปอันนี้เป็นแบบแห้งนะ เราเติมเข้าไปให้ น้ำกลั่นสูงกว่า 85 เนี่ย1 นิ้ว นะครับ แบตเตอรี่มี2ขั้วเขาจะมี สนิมของแบตเตอรี่ เราต้องทำความสะอาดบริเวณนั่น มันจะเป็นสีขาวๆมันเป็นเหมือนขี้เกลือนะฮะ ทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นถอดออกมานะฮะทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่น นะครับแล้วก็เอาจาระเมทาหรือออยล์มินก็ได้ใส่เข้าไป นะครับที่ในการจะแบตเตอรี่ ถ้ามันเป็นขี้เกลือจะทำให้แบตเตอรี่เรานี่เสียเร็ว แบตเตอรี่จะเสียเร็ว